สวัสดีครับเทรนเนอร์วิคนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวสาระที่ดีมากนะครับมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยในหัวข้อที่ชื่อว่าเคมีตรงกันสำคัญต่อชีวิตรักนะครับเคมีในที่นี้ไม่ใช่สารวิทยาศาสตร์แต่อย่างไรนะฮะคือเคมีทางเพศของมนุษย์เรานั่นเองนะฮะสาวๆหลายคนสงสัยเหลือเกินว่าเอ๊ะทำไมฉันรักแฟนฉันแต่ฉันไม่ค่อยมีอารมณ์ทางเพศกับเขาเลยหรือแฟนฉันเขารักฉันดูแลฉันดีแต่ทำไมเขาไม่เห็นอยากทำการบ้านกับฉันเลยเป็นมาตั้งแต่แรกคบแล้วยิ่งอยู่กันไปนานๆยิ่งล้างเลยตอนนี้กลายเป็นเหมือนเพื่อนกันเป็นพี่น้องกันไปแล้วไม่ยอมทำการบ้านเราก็ไม่อยากมีอะไรกับเขาเขาก็ไม่อยากมีอะไรกับเราหรือมีอะไรกันแค่ช่วง 2-3 เดือนแรกพอคบกันมายาวๆเป็นหลักปีปุ๊บเซ็งไม่เกิดอารมณ์ทางเพศไม่อยากรู้สึกต้องเนื้อต้องตัวต้องใจต้องอารมณ์กันเลยมันเกิดจากอะไรเนี่ยอันเนี้ยสิ่งเหล่านี้นะครับผมจะบอกเลยถ้ามันเกิดจากปัจจัยที่เขาเรียกว่าเคมีไม่ตรงกันหรือเคมีทางเพศไม่ตรงกันเนี่ยเรื่องใหญ่เลยนะครับเคมีตรงกันเนี่ยมันเหมือนสมัยก่อนคนเราจะบอกว่าบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตคนเนี่ยพอมันเจอกันปุ๊บสัญชาตญาณทางเพศของผู้หญิงผู้ชายนะฮะมันจะดูดเข้าหากันคนที่เคมีตรงกันเวลาได้ยินเสียงเขาเวลาได้กลิ่นเขาเวลาอยู่ใกล้ชิดเขาเวลาสัมผัสตัวเขาหรือถูกเขาสัมผัสต้องเนื้อตัวเราเนี่ยนะฮะเราจะตื่นเต้นเหมือนเวลาเราคุยกับใครแล้วใจเราเต้นตลอดเวลาหรือพอเขามาจับแล้วเราแบบวิ่งปรื๊ดเหมือนไฟแลบอ่ะมันคือภาษานิยายแต่มันเกิดขึ้นจริงถ้าเรารู้สึกว่าเคมีเราตรงกับใครหรือเคมีเขาตรงกับเราแล้วมันต่างฝ่ายต่างตรงกันเนี่ยนะฮะพออยู่ใกล้ๆมันเหมือนมีไฟฟ้าสถิตเลยอ่ะพอโดนปุ๊บแป๊บโดนปุ๊บแป๊บอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้นทันทีผู้ชายก็จะน้องชายน้องเคแข็งตัวทันทีผู้หญิงก็จะรู้สึกชุ่มฉ่ำน้ำหล่อลื่นมาเลยโดยที่ยังไม่ทันได้เล้าโลมหรืออะไรเลยแค่พูดคุยหรือแค่ใกล้ชิดได้กลิ่นเขาได้ยินเสียงเขาได้สัมผัสตัวกันนิดหน่อยอารมณ์ทางเพศจะมาแบบรุนแรงมากนะครับอันนี้คือในลักษณะของคนที่เคมีทางเพศตรงกันนะฮะทีนี้มาดูว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มันจะบ่งบอกได้ว่าเรากับเขาเนี่ยเคมีตรงกันนะฮะตรงฝ่ายเดียวไม่ได้แล้วผมบอกสาวๆก่อนบางคนบอกอุ้ยหนูตรงกับพี่เขาทุกอย่างเลยค่ะหนูอยู่ใกล้เขาหนูเกิดอารมณ์หนูน้ำมาหนูอย่างงู้นอย่างนี้แต่ถ้าเขาไม่เกิดอารมณ์กับคุณอันนี้ก็คือคู่ที่ไม่ใช่นะหรือถ้าเขาเกิดอารมณ์กับคุณตลอดเวลาอยากมีอะไรกับคุณตลอดเวลาแต่คุณไม่มีอารมณ์กับเขาอันนี้ก็ไม่ได้มันต้องเป็นคู่ที่ตรงกันมันถึงจะอยู่กันได้เป็น5ปี10ปีโดยที่ไม่เบื่อกันโดยที่อยากจะทำการบ้านกันทุกวันโดยที่อยากจะพิศวาสรักใคร่กันตลอดเวลานะฮะอันนี้คือคนที่เคมีตรงกันนะฮะอ่ะปัจจัยแรกนะฮะมันคือประสาทสัมผัสทั้ง5นั่นเองนะฮะคืออะไรบ้างคืออันแรกเลยคือสิ่งที่เราเห็นอันเนี้ยคือภาพลักษณ์ตรงกับความชอบภาพลักษณ์เขาตรงกับใจเราเราตรงกับใจเขานะครับก็คือคำว่ารูปนะฮะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส5ประสาทสัมผัสอันแรกคือรูปเรามองเขาเราชอบเราเห็นเขาเราชอบไม่ว่าเขาจะอ้วนจะผอมจะขาวจะดำจะยังไงก็ตามเราชอบและเขาก็ชอบเราในแบบที่เราเป็นอันนี้คือเคมีในเรื่องรูปลักษณ์ต้องตาพึงใจกันนะฮะรูปรสนะรสคืออะไรบอกโค้ชคะหนูจะไปชิมเขาได้ไงชิมได้ไงคนเราเดทกันจะมาเป็นแฟนกันเนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีการจูบกันเกิดขึ้นผมจะสอนสาวๆเสมอว่าการจูบเนี่ยมันวัดได้ว่าเราเคมีตรงกับเขาหรือเปล่าเพราะถ้าจูบกับคนที่ใช่เนี่ยมันจะเหมือนแบบ อ่อนละทวย ผู้หญิงจะอ่อนละทวย จะหลอมละลาย จะเคลิบเคลิ้มนะฮะผู้ชายก็จะน้องเคแข็งฟูมีอารมณ์อยากบุกอยากลุยอย่างเงี้ยนะฮะจูบมันเป็นตัว test ได้ดีมันเป็นเรื่องของรสชาติรสชาติเราได้หรือเปล่ารสชาติเขาได้หรือเปล่านะฮะหรือบางทีการจูบตามร่างกายเนี่ยเลียผิวหนังจูบผิวหนังตามแขนตามหน้าอกตามตัวอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่ารสชาติที่เราได้ชิมเขาเนี่ยเราชอบเขาหรือเปล่าเราพิศวาสเขาหรือเปล่าเกิดความใคร่หรือเปล่าอันนี้ในเรื่องของรสอ่ะรูปรสกลิ่นกลิ่นคืออะไรกลิ่นคือกลิ่นตัวกลิ่นจักแร้กลิ่นหนังศีรษะกลิ่นในน้องเคกลิ่นน้องสาวเนี่ยกลิ่นพวกเนี้ยคือถ้าเราได้กลิ่นเขาแล้วเรารู้สึกเรามีอารมณ์ทางเพศเราได้กลิ่นเขาแล้วเราชอบเนี่ยคือเคมีตรงกันแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นก็ตามแต่เป็นกลิ่นที่ออกมาจากร่างกายเขาแล้วเราดมเข้าไปปุ๊บเรารู้สึก มันใช่เหลือเกิน เฮ้ยเกิดอารมณ์เฮ้ยชื่นใจเนี่ยนะฮะตื่นเช้ามาแล้วถ้าเราหอมใครแล้วเรารู้สึกชื่นใจในกลิ่นตัวเขาธรรมชาติเนี่ยนั่นแหละคือคนที่เคมีตรงกับเรารูปรสกลิ่นเสียงนะฮะคุยโทรศัพท์กันแล้วอุ้ยได้ยินเสียงพี่แล้วหนูละลายไปหมดแล้วค่ะได้ยินเสียงพี่แล้วหนูมีอารมณ์หรือบางทีผู้ชายบอกคุณบอกได้ยินเสียงน้องแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นจังเลยผมรู้สึกแปลกๆผมรู้สึกเหมือนแบบเคลิบเคลิ้มมีอารมณ์ขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยนะฮะเสียงของคนเราเนี่ยมันเป็นตัวกระตุ้นได้อย่างดีไม่ว่าจะพูดคุยกันธรรมดาหรือยิ่งถ้าตอนมีเพศสัมพันธ์กันแล้วเสียงหายใจเสียงหอบเสียงครางแล้วมันใช่เนี่ยมันยิ่งกระตุ้นเราให้เกิดอารมณ์ทางเพศรูปรสกลิ่นเสียงสุดท้ายคือสัมผัสเวลาเขาสัมผัสเราเราชอบไหมไม่ว่าจะเป็นรุนแรงหรือแผ่วเบาโรแมนติกหรือเร่าร้อนก็ตามเนี่ยนะครับสัมผัสที่ถูกใจกันแล้วกันนะครับรสนิยมทางเพศในทางเดียวกันมันก็จะคลิกกันเรียกว่าเคมีทางเพศตรงกันนะครับสิ่งเหล่านี้นะฮะถ้าคุณไม่เข้าใจคุณสงสัยคุณไลน์มาถามผมได้ที่ LINE @เทรนเนอร์วิคนี่ผมรับปรึกษาถ้าพิมพ์ไลน์มาไม่เสียเงินแต่ถ้าโทรมาปรึกษาเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายเป็นรายชั่วโมงหรือถ้าใครแบบอุ้ยหนูความรู้น้อยหนูอยากปรึกษาโค้ชแบบจริงจังมาเจอตัวผมได้นะฮะก็คิดค่าปรึกษาเป็นรายชั่วโมงเหมือนกันหรือถ้าใครบอกว่าอุ้ยไม่กล้าค่ะไม่กล้าเจอโค้ชเขินค่ะขอเรียนออนไลน์ได้ไหมผมก็มีคอร์สอยู่นะฮะถ้าเป็นเรื่องเนี้ยเรื่องพฤติกรรมทางเพศความชอบทางเพศหรือพื้นฐานความเข้าใจในเรื่องเพศเนี่ยแนะนำเลยสาวๆคนไหนความรู้น้อยประสบการณ์ทางเพศน้อยอยากให้เรียนในคอร์สที่ชื่อว่า Bed Bible นะฮะ Bed Bible เนี่ยเป็นคอร์สพื้นฐานที่จะปูทางให้คุณเข้าใจความต้องการผู้หญิงความต้องการผู้ชายสัญชาตญาณทางเพศของทั้งสองฝ่ายและวิธีการสร้างสถานการณ์หรือสร้างบทรักขึ้นมาระหว่างกันและกันนะฮะอันนี้คือพื้นฐานใน Bed Bible พอเรียน Bed Bible จบให้มาต่อ Bed Advance นะฮะ Bed Advance จะเป็นคอร์สที่เพิ่มเทคนิคเพิ่มลีลาเพิ่มท่าเพิ่มความเป็น professional นะฮะอย่างใช้ปากอย่างเงี้ยเราจะไม่ใช้ธรรมดาถ้าใน Bed Advance เราจะเรียนการใช้ปากขั้นเทพอยู่บนอย่างเงี้ยเราจะไม่อยู่ท่าอยู่บนธรรมดาคุณจะกลายเป็นท่าอยู่บนแบบตัวแม่เป็นท่าอยู่บนที่ Advance ทำให้คุณเสร็จทำให้ผู้ชายเสร็จอ่ะถ้าสนใจ2คอร์สนี้ถ้าเป็นแพ็คคู่ผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับจะได้รับส่วนลดพิเศษถ้าซื้อพร้อมกันทั้ง Bed Bible และ Bed Advance หรือถ้าซื้อคอร์สใดคอร์สหนึ่งก็สอบถามผมมาได้ที่ LINE @trainervic ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันวันนี้หวังว่าเรื่องเคมีทางเพศที่ผมนำมาเสนอจะเป็นความรู้ให้สาวๆเข้าใจความต้องการทางเพศของตัวคุณและคนรักมากขึ้นนะครับแล้วก็แก้ปัญหาไปได้อย่างตรงจุดนะครับหวังว่าทุกคนจะโชคดีและมีความสุขในชีวิตรักนะครับเราเจอกันครับ